หลายคนกำลังหาวิธีเปลี่ยนเบอร์มือถือในแอป TikTok ใช่ไหมคะ ก็บางคนเนี่ยใช้เบอร์มือถือเก่า แล้วจะเปลี่ยนส่ง OTP ไปเบอร์มือถือเก่าก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเทคนิคและวิธีในการที่จะเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องใช้ OTP เบอร์มือถือเก่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่ช่องของเราแล้วนะคะ ให้มาขีด3ขีดด้านขวามือนะคะ ด้านบน เสร็จปุ๊บให้เราเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เข้ามาที่บัญชีนะคะ เสร็จปุ๊บให้เรามาที่ข้อมูลบัญชีค่ะ แล้วเลือกเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วเลือกคำว่าเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เสร็จปุ๊บเขาจะให้เรายืนยันนะคะ เราก็เลือกใช้รหัสผ่านแทนได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะ หลังจากที่เราใส่รหัสในการเข้า TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดถัดไปค่ะ เสร็จปุ๊บเขาจะนำเรามาใส่เบอร์โทรเบอร์ใหม่ของเรานะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วนะคะ ให้กดส่งรหัสผ่านค่ะ เสร็จปุ๊บเขาจะส่งรหัสผ่านมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ให้เรากรอกเลขได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะ ไม่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เบอร์เดิมแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ รู้เทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้แล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีบ้างนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากรู้อะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะ